สวัสดีค่ะทุกคน
大家好。
วันนี้เราจะมาพูดถึงคำพูดที่เหล่าซือมักใช้ในห้องเรียนเวลาเราเรียนภาษาจีนกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปตอนสุดท้ายที่เป็นคำพูดที่เหล่าซือมักจะใช้ในห้องเรียนกันนะคะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ประโยคแรกของเราเลยนะครับ上课再读一遍。上课
เริ่มเรียน
快点，再读一遍。快点。
เร็ว ๆ หน่อย
翻译成韩语。再读一遍。翻译成韩语。
แปลเป็นภาษาจีน
这个字怎么读？再读一遍。这个字怎么读？
ตัวนี้อ่านยังไง
别害怕，再读一遍。别害怕。
ไม่ต้องกลัว
好好想。再读一遍。好好想。
คิดดี ๆ
这道题不难。再读一遍。这道题不难。
ข้อนี้ไม่ยาก
太好了。
再读一遍。太好了。
ดีมาก
今天就到这吧。再读一遍。今天就到这吧。
วันนี้ เท่านี้ก่อน
到你了。再读一遍。到你了。
ถึงคิวเธอแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ภาษาจีนง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆมีภาษาจีนตรงไหนที่อยากให้พี่เฟยหงกับแม่นกนำมาสอนให้ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัว FeiHong Family ของเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนนะครับ
ผิดคิวปะคะ บ๊ายบายค่ะ 再见。
再见。